สวัสดีครับ FC วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสวนลุงเต่าครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์ครับ วันนี้ก็มา ให้ปุ๋ย ต้นทุเรียนเนาะหลังจากที่ปลูกไว้ตั้ง7ต้นเนาะวันนี้ก็ ไปเอาปุ๋ย เขาบอกว่าดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าสูตร15 15 15ผมว่าโอ้โหจะมาหลาย15แต่วันนี้จะเอาปุ๋ยไปใส่ต้นทุเรียนครับเดี๋ยวเราไปเอาปุ๋ยใส่ต้นทุเรียนกันครับ FC ไปกันเลย ใส่ปุ๋ยต้นทุเรียน มาเบิ่งดูต้นทุเรียนเขาใหญ่แล้วบ่ หลังจากที่ปลูกไว้7ต้น ลำต้นก็เริ่มโตแล้ว เราจะเริ่มใส่ปุ๋ยกันแล้วใส่2ครั้งแล้วล่ะแต่วันนี้จะเอาปุ๋ยสูตรใหม่มาใส่ เป็นสูตร15 15เขาว่า เขาบอกว่าใส่รอบโคนต้นนี่เดี๋ยวเราใส่ปุ๊บแล้วก็รดน้ำเลยเขาบอกว่าอย่างนี้ปุ๋ย เขาจะใส่ปุ๋ยอย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ ใส่รอบโคนต้นเขาว่าอย่างนี้ใส่แล้วก็ รดน้ำเลยเขาบอกว่าอย่างนี้ ปุ๋ยมันต้องใส่ต้นทุเรียนเราจะมาใส่แต่น้ำมันไม่ได้เขาบอกว่าอย่างนี้นี่ ก็ใส่ปุ๋ยอย่างนี้ รอบโคนต้น นี่ ให้มันมีสารอาหาร อย่าว่าได้ใส่ละตาย <laughs> ใส่ทีเล็กๆน้อยๆใส่ปุ๋ย เดี๋ยวต้นต่อไป น้ำก็สีใสนะครับนี่ สีใสอันนี้เป็นต้นเล็ก ต้นเล็ก ต้นเล็กก็ใส่เหมือนกัน ใส่แล้วก็รดน้ำทีนี้นะ ใช่ไหมปุ๋ยอย่างนี้ ก็ใส่ปุ๋ยอย่างนี้ ใส่รอบโคนต้น ใส่แล้วก็เอาน้ำมาลดทีนี้ เราก็ต้องใส่ห่างออกจาก ใบมันออกมาครับอย่างนี้ อันนี้ผมดูใน YouTube <laughs> เราปลูกก็ต้องใส่ปุ๋ยให้มันด้วยบริเวณรอบๆนี่ ให้ใส่บริเวณรอบๆ ใส่ปุ๋ยให้เพื่อจะให้มันมีสารอาหาร ไปไม่สั่งใส่เยอะใส่แค่นี้ก็พอ แต่ว่าใส่ทุกต้น ดูต้นนี้ ลำต้นก็เท่าฐานไฟฉายแล้วล่ะตอนนี้ ลำต้นจะเท่าฐานไฟฉาย นี่เห็นไหม ขนาดไม่ได้ใส่สแลมสเลิมอะไรเลยเนี่ยเขาว่าให้ใส่ รอบๆตรงที่ใบมันโผล่ออกมาอย่างนี้เราก็จะใส่นี่ บริเวณรอบๆโคนต้น ใส่เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำมาลด น้ำมาลด ใส่ปุ๋ย ให้มันมีสารอาหาร เขาบอกว่าจังสัน <laughs> ใส่ปุ๋ย เรียกว่าได้ใส่ละตาย <laughs> มันต้องรอดมันต้องรอด ไปเรามาใส่อีก นี่อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ต้นโตนะครับ โตแล้วอันนี้สูงประมาณ1.20 เมตร เกือบ1.50 เมตรได้ตัวนี้สูงอยู่นะ ต้นสูงอยู่ต้นนี้ ก็จะใส่ปุ๋ยครับ เขาบอกว่าใส่ปุ๋ยรอบๆโคนต้นอันนี้เป็นสูตร15 15สูตร15 15ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณ ก็ต้นไม้ทุกต้นก็ว่าจะใส่ทั้งหมด ใส่รอบๆโคนต้นครับ ใส่ปุ๋ย บริเวณโคนต้น ทางนั้นก็ใส่ แล้วก็เอาน้ำมาลด ใส่ไม่ใส่เยอะ ใส่พอดีพอดี ให้มันมีสารอาหาร เพราะว่ามันจะซึมลงไปในใต้ดิน นี่ไป นู่นอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น นี่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ต้นทุเรียนทั้งหมดมีอยู่7ต้น มีอยู่7ต้น ปุ๋ยตาค้างคาวก็เอามาใส่แล้วนะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อันที่ใส่มาเมื่อกี้ใน4ต้น4ต้นจะอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวว่า อีก3ต้นอยู่ฝั่งนี้ เขาบอกว่าใส่นี่ก็คือใส่ตรงปลายมัน มันจะหากินบริเวณรอบๆโคนต้นแล้วก็ใส่ปุ๋ย เราจะลดแต่น้ำไม่ได้แล้วต้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยมา ให้มันหากิน ใส่ปุ๋ย เราก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยให้มันเจริญเติบโต นะครับ เกษตรมือใหม่ครับอันนี้เขาเรียกว่า เกษตรมือใหม่ <laughs> เกษตรมือใหม่ โอเคแล้วอีกต้นหนึ่ง อีก2ต้นฝั่งนี้ นี่ อันนี้ก็โตแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้เอาสแลมใส่นะ ไม่ได้เอาสแลมมาใส่เราเอาไว้อย่างนี้เลย ให้มันทนแดดทนฝน เพราะว่า มันต้นโตแล้ว มันต้นโต ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วก็จะไปหาอาศัยยางมาดึงรด น้ำต้นไม้ นี่ เราก็ใส่ปุ๋ย บริเวณนี้แหละ ใส่ปุ๋ยมา มันจะเลยหากิน อาจจะเจริญงอกงามให้มันโตเร็วๆ เป็นหมากเร็วๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวมันก็จะละลาย ลงไปซึมลงไปอยู่ในใต้ดินทีนี้นะ อีกต้นหนึ่งต้นสุดท้าย ใบมันก็เริ่มออกแล้วครับ อีกต้นหนึ่ง ใส่อย่างเงี้ย ใส่รอบๆ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ทั้งนี้ ใส่ไปเรื่อยๆให้มันซึมลงไปในใต้ดิน โอเคใส่ปุ๋ยแล้วเรามารออีกสักเดือนหนึ่งมาดู ความเปลี่ยนแปลง โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหาสายน้ำมาฉีดก่อน หลังจากที่เราใส่ ปุ๋ยเสร็จเราก็เอาน้ำมารดนะ นี่ครับ ปุ๋ยสูตร15 15เขาว่าอย่างเงี้ย ปุ๋ยสูตร15 15เลี้ยง ใบเขาบอกไว้นี่ลำต้น นี่ นะครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ยเสร็จเราก็เอาน้ำมารดซะก่อนแต่ว่าฝนก็คิดว่าฝนจะตกอยู่หรอกวันนี้นะเห็นไหมท้องฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆมาแล้วผู้รับเหมารายใหญ่ เริ่มมาแล้วท้องฟ้านะ ฟ้าโปร่งใสอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าอีกฝั่งนี้มันดำ ฟ้าครึ้มมาแล้ว ก็เดินรดน้ำต้นไม้ทั้งสวนเลย ฝั่งโน้นก็เอาปุ๋ยไปหว่านลงแล้ว ต้นละหยุบสองหยุบ นี่ครับ วันนี้ก็มาดูแลบ้านสวน ลุงเต่า หลังจากที่ทำบ้านสวนให้แล้วก็ปลูกต้นไม้ หลังจากที่ลุงเต่ากลับไปแล้วก็ดูแลรักษาต้นไม้ให้เป็นอย่างดีมารดน้ำต้นไม้แล้วก็มาใส่ปุ๋ย นี่นะครับมารดน้ำต้นไม้เดี๋ยวเราให้มันเปียกๆชุ่มๆซะก่อน เดี๋ยวฝนก็จะตกอยู่ เดี๋ยวฝนก็จะตกแต่ว่าเราใส่ปุ๋ยเราก็ต้อง รดน้ำซะก่อน ให้ คล้ายๆคือเราลดไม่ให้เม็ด ปุ๋ยนี่มันไหลไปกับน้ำแล้วลดให้มันละลายซะก่อน ให้มันละลายลงไปกับน้ำซึมลงไปใต้ดินเดี๋ยวนี้นะ ครับ ฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้างบางวันก็ตก บางวันก็แดดร้อน แต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นฝนตกอยู่ท้องฟ้ายังเป็นสีครึ้มๆนี่ครับ ท้องฟ้ายังเป็นสีครึ้มๆแต่ว่าวันนี้ก็เอาปุ๋ยมาใส่ เพื่อให้มันได้ หล่อเลี้ยงลำต้นใบให้มันโต ต้นทุเรียนทั้ง7ต้น แต่ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็สูงอยู่ไอ้7ต้นเนี่ยเราต้องดูแลเห็นไหมพูดปุ๊บแดดออกปั๊บเห็นไหมแดดร้อนแล้วนี่ แดดออกแล้วนี่ท้องฟ้าเห็นไหม แดดออกแล้วนี่ ใส่ปุ๋ยไม่ทันไรแดดออกพอดีเลย ไปแล้วต้นต่อไป เราก็ดึงสายยางไปเรื่อยๆเราต่อสายยางมานะครับเนี่ยสายยางวูนเราลากมาจากโน้นเดี๋ยวมันก็ดึงลงไปในใต้น้ำเนี่ยแต่ยังเป็นม้วนใหญ่อยู่ตัวตรงโน้น เราก็จะลดไปเรื่อยๆ เอาปุ๋ยใส่เสร็จแล้วก็รดน้ำต้นไม้ มีทั้งหมด7ต้นครับต้นทุเรียนมีทั้งหมด7ต้น ต้นใหญ่ต้นเล็กไอ้3ต้นแรกคือเอามาปลูกก่อน และไอ้4ต้นสุดท้ายเนี่ยเอามาปลูกที่หลัง เว้นระยะห่างกันแค่ไม่กี่อาทิตย์ นะครับ รดอยู่ เราจะลดให้มัน ให้ น้ำนี่มันเปียกกับปุ๋ยที่เราหว่านให้มันซึมลงไปในใต้ดินแต่ถ้าเรารอให้ฝนตกมันไหลไปพอดี เราหว่านเสร็จแล้วมันก็แดดออกพอดีมันก็จะละลายซึมลงไปในใต้ดิน เขาบอกว่าเดือน2 เดือนค่อยใส่ครั้งหนึ่ง อย่าไปใส่จนนำเขาเด้อ นำหลายๆไปปุ๋ยอาหารดีเกินไปตายเสร็จบอกกองดอง เดี๋ยวมันจะตายเสร็จบอกกองดอง โอเคไปต้นต่อไปครับ ปลูกต้นไม้ให้ด้วยดูแลรักษาให้ด้วยเนาะถ้าเกิด FC สนใจซื้อที่ดินกับผมนี่ก็ทำบ้านสวนขุดสระทำเป็นโคกหนองนาแล้วก็ปลูกต้นไม้ ก็จะมา ทำคลิปรดน้ำต้นไม้ดูแลรักษาให้เป็นอย่างดีเนาะให้ดี ใส่ปุ๋ยให้ด้วย นี่ครับ FC บางคนปฏิว่าโอ้ยอันเสี่ยบอยเพิ่นว่ามาหดน้ำต้นบกทุเรียนใส่ปุ๋ยกระทายคลิปพร้อมเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งอาชีพเนาะรดน้ำต้นไม้นี่ครับนี่รดน้ำต้นไม้กระทายคลิปนะครับทายเบิ้งทายคลิปครับ ใส่ปุ๋ยเด้ ถ้าเกิด FC ท่านใดที่เคยปลูกเป็นสวนทุเรียนเนาะ มีวิธีไหนที่ดีๆที่สามารถ ให้ต้นทุเรียนนี่ออกผลผลิตได้เร็วแล้วย่นระยะเวลาจาก4 ปี 5 ปีให้เป็นอยู่ 2-3 ปีก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะในการ ปลูกต้นทุเรียนเนาะอันนี้ผมก็คือเกษตรมือใหม่ เกษตรมือใหม่อย่าว่ามือใหม่ครั้งแรกอาจจะเป็นครั้งแรกครั้งที่2ในชีวิตก็ได้ที่มาปลูกต้นทุเรียนภาวนาให้ติดก็แล้วกันให้มีผลผลิตออกต้น ทุเรียนไม่ตายแล้วก็ให้มีผลผลิตลูกทุเรียนเต็มต้นเลย นี่ใส่ปุ๋ยเขาบอกว่าจะมีฮอร์โมนผสมใส่ถังน้ำแล้วมาฉีดหรืออาจจะใส่บัวก็ได้แล้วก็มีที่ฉีดมาใส่อย่างนี้ อาจจะเป็นฮอร์โมนแบบเป็นน้ำเขาบอกอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ลองทดสอบเอาปุ๋ยสูตร15 15ตากระต่ายมาใส่ซะก่อน ใส่ต้นไม้เขาบอกอย่างนี้เร่งใบเร่งลำต้นเขาบอกอย่างนี้ ไปอันนี้ต้นนี้ก็ พอแล้วไปต้นใหม่ทีนี้ ฝั่งโน้นก็รดมาเรียบร้อยแล้ว รดมา4 ต้นฝั่งโน้นจะมี4 ต้น แล้วอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็จะมีอยู่3 ต้นครับอยู่ฝั่งนี้ จะมีทั้งหมด3 ต้นฝั่งนี้ เราก็ใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วก็รดน้ำ ให้มันซึมลงไปในดินซะก่อน แต่ถ้าเรามาหว่านไว้เราไม่รดเนี่ยเดี๋ยวฝนตกแล้วมันก็จะไหลไปหมดเลย เราจะลดให้มันละลายลงซะก่อน ให้เม็ดปุ๋ยที่เราหว่านนี่นะครับ ให้มันไหลซึมลงไปในใต้ดิน มันเป็นคล้ายๆคือปลูกต้นไม้เขาก็ต้องใส่ปุ๋ยครับ เหมือนกับคนเราต้องกินข้าว กินข้าวแล้วถ้าบ่มีกับก็ บ่อิ่มคือเก่า ต้องใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนรดน้ำต้นไม้นะครับว่า สิมาหดแต่น้ำซื่อๆมากับจักสิใหญ่บ่ใหญ่ครับ โตบ้างไม่โตบ้างแต่ผมคิดว่ามัน ต้นนี้คิดว่ามันติดแล้วล่ะ ตายแหละไม่ตายแหละแต่ว่าก็รอดแล้วล่ะ แต่ถ้ามันตายมันตายแล้ว เพราะว่าซื้อมานี่เราไม่ได้ใส่แสลมมุงเลยนะครับ FC เราเอาต้นใหญ่มันมาเลย เราไม่ได้ใส่แสลม ผมว่ามันรอดแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เหลือแต่เอาปุ๋ยมา ลองดู เดี๋ยวมันจะโตขึ้นกว่าเดิม นี่ ทุเรียนมีทั้งหมด7ต้น7ต้น อันนี้มันก็มาใส่ปุ๋ย รดน้ำต้นไม้แล้วอีกเหลืออีก2ต้น2ต้นอยู่ฝั่งนี้ หลังจากที่เราไปรดน้ำต้นไม้อากาศแดดร้อนมากๆครับวันนี้แล้วเรารดน้ำต้นไม้เสร็จเราก็มาหาอะไรดื่มเย็นๆกันครับจากที่เราไปรดน้ำต้นไม้เสร็จเราก็มาหาอะไรดื่มเย็นๆในตู้เย็นกันครับ FC ว่ามีอะไรบ้างโอ้โห แล้วก็จะมีน้ำดื่มมีน้ำอัดลมเต็มตู้เย็นไว้หมดเลยเอาไว้รองรับแขก <laughs> นี่ครับอันนี้เป็นน้ำเขียวน้ำโค้กน้ำเปล่าน้ำส้ม มีครบหมดอันนี้ก็มี นี่ก็จะมีน้ำส้ม เรียบร้อยนะครับเนาะหาอะไรดื่มกันเราจะกินน้ำอะไรดีโอ้น้ำเขียว ครับสำหรับที่ข้างๆเขากำลัง ขับรถไถเดินตามยุค 90 นะครับเนาะรถไถเดินตามยุค 90 ครับเนี่ย ทุกวันนี้เขาก็ใช้รถไถส้มคูโบต้ากันแล้วถึงตอนนี้ อันนี้ก็ยังเป็นยุค 90 อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม ยุค 90 รถไถเดินตามเนาะหลายคนอาจจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตา ตั้งแต่ยุค 90 นั่นแหละหรืออาจจะ มีมานานกว่านั้นแล้วรถไถเดินตามเนี่ยครับเห็นไหม ก็เข้าสู่ช่วง ฤดูการ ทำนาครับ FC เห็นไหมอันนี้ก็คืออยู่ข้างๆบ้านสวนลุงเต่านะครับเขาก็จะ ทำนานะครับนะอันนี้จะเป็นนาไม่ใช่นาหวานนะครับเนี่ย เพื่อจะดำหน้าเอาครับเพื่อจะดำหน้าเอาดำเอาครับ ก็ไม่หวานนะครับไอ้ฝั่งที่อยู่ข้างๆนี่ก็คือนาหวานนะครับนี่เขาหวานเอาครับ แต่ว่าอยู่ บ้านสวนลุงเต่าผมก็ทำอยู่3 ไร่ นะ3 ไร่ ผมก็ไปเอาข้าวมาหว่านนะครับเราไม่ได้ทำนาดำนาครับแต่เราหว่านข้าวเอาครับ ทั้ง3 ไร่เดี๋ยวรอจัก 2-3 เดือนเดี๋ยวเรามารอดูว่าข้าวจะออก รวงเป็นสีเหลืองอำรามเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมันจะได้กี่กระสอบ นี่ครับก็ลองทำดู3 ไร่นะครับเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ ร้อนแล้วครับตอนไปหว่านปุ๋ยเนี่ยฟ้ายังครึ้มอยู่แดดยังไม่ออกแต่ตอนนี้ก็เริ่ม แดดเริ่มออกแล้วหลังจากที่ไป ใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนทั้งหมด7ต้นเนาะที่บ้านสวนลุงเต่านี่ครับบรรยากาศ น้ำก็เริ่มใสแล้วครับน่าเล่นมากแต่ว่าไม่กล้าเล่นคนเดียวครับต้องมีเพื่อนมาเล่นด้วยเพราะว่าน้ำมันลึกลึกตั้ง5 เมตรนะครับ FC หลังจากที่รดน้ำต้นทุเรียนเสร็จแล้วเราก็จะมาให้อาหารปลากันครับ FC เดี๋ยวเรามาดูปลา โอ้ปลาเยอะมากๆครับ นะ ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิล ปลานิลครับ ปลานิลปลาหมอปลาสลิด ปลาตะเพียนก็มีนะครับ เขาจะมารอกินอาหารปลากับผมแล้วเนี่ย เริ่มมากันแล้ว นะครับ ปลาเขาจะเริ่มมากันแล้ว ปลาเริ่มตัวโตกันหมดแล้วครับ ปลาเริ่มมากันแล้ว เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันครับ โอ้ ความก่อน เปิดดูอาหารปลาก็ ใกล้จะหมดแล้ว ขอนแล้ว เริ่มละ ใกล้จะหมดแล้ว อาหารปลาใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวมาดู จุ๊บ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 พูดนะ โอ้โห ฮะ โอ้โหปลาเยอะมากครับ เราก็จะเปิดอันนี้ นะครับ ออกซิเจนในน้ำเปิดน้ำพุ ระบายนะอันนี้เราเปิดเป็นเวลาเปิดเฉพาะเวลาเรามาที่บ้านสวนมาให้อาหารปลาเราก็จะเปิดเป็นครั้งคราว ไม่ได้เปิดตลอดทั้งวันนะครับ ประหยัดไฟฟ้า อ้าวแป๊บเดียวหมดแล้ว โอ้โห กินเก่งมาก นะเอาดู ให้อีก ฝั่งนี้ ฝั่งโน้น โอ้โหจุ๊บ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 เห็นไหม มันจะขึ้นมาข้างบนเลยครับเนี่ย ฮะ อ๋อขึ้นมาข้างบนเลยปาน โอ้แป๊บเดียวหมดแล้ว เราก็ ไม่ให้มันเยอะให้นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวให้เยอะเดี๋ยวมันจะหมดเร็ว เราต้องค่อยๆเอาให้ จำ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  ปลาเยอะมากครับ ปลากินเกี่ยวเรา โอ้ เยอะมากเลย วันนี้ก็มาให้อาหารปลานะครับ FC เพราะว่าเลี้ยงปลาไว้จำนวนเยอะมาก ถ้าเราไม่ให้เดี๋ยวมันจะจ่อยหรือมันจะผอม มันจะตัวไม่เล็ก มันจะขาดสารอาหารเนาะ ปลา วันนี้ก็มาทำหน้าที่ อยู่ที่บ้านสวนลุงเต่าสวิตเซอร์แลนด์ที่บ้านจำปาดงครับ ก็มาให้ปุ๋ยต้นทุเรียน แล้วก็มารดน้ำต้นไม้ เปิดสปริงเกอร์อะไรเรียบร้อย แล้วก็มาให้อาหารปลาเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีบ้านสวนลุงเต่านะครับเนาะ ก่อนที่จะปิดคลิปท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่สนใจที่ดินที่จำปาดงเนาะหรือว่ารัศมีใกล้ๆที่ไม่ไกลจากลานพ่อปู่ปาริจิตนาคราชอยากได้ที่ดิน อยากได้บ้านสวนสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามายังช่องเสี่ยบอยหมูสดที่เบอร์โทร 0857449957 นะครับทำบ้านสวนเสร็จแล้วก็จะมาให้อาหารปลามาดูแลรักษาต้นไม้ปลูกต้นไม้ให้สวยๆเหมือนกับบ้านสวนลุงเต่านี่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย